ฝันเห็นกิ้งก่าดวงจะดีหรือร้ายมาฟังกันค่ะ ชายหญิงใดฝันเห็นกิ้งก่า ฝันเห็นกิ้งก่า หลายตัว ทำนายว่าจะได้ ลาภจากผู้มีบุญหนักศักดิ์ใหญ่ แต่จะมีเคราะห์ เพราะถูกทำร้าย เป็นทุกขลาภ ส่วนมากจะได้ลาภก้อน มีเคราะห์ จะได้ลาภก่อนมีเคราะห์ เลขที่ควรเสี่ยงโชค มีดังนี้ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด สี่สี่เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ด ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีเงินมีทอง ขอบคุณค่ะ